บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย เจ้าเบิ่งเด้อ ทุ่งไร่ทุ่งนา เจ้าเบิ่งมันแล้งส่ำใด เบิ่งป่าหญ้าเด้อพู้น แห้งแล้ง มีแต่ลมพัด สังกะสีก็ดังเติงเติงค่ะ ลมมันแรงมากเลยค่ะเนี่ย ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ คลิปสามนาทียายหลายังบ่ได้เลยค่ะมื้อนี้สิเอาตรงนี้ล่ะ สามนาทีสี่นาที เบิ่งความแห้งแล้งนำกันค่ะ แสงแดดก็เยอะ ตอนนี้เที่ยงแล้ว